สวัสดีค่ะพี่น้อง FC สุขุสุคนจ้ามื้อนี้ป้าอยู่กับลุงจอดมาเที่ยวสวนเกษตรพอเพียงค่ะทั้งเก็บกินทั้งได้ขายค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มาชมว่าสวนน้องสาวนี่เพิ่นปลูกอีหยังแน่จ้าพี่น้องพุ่นสวนเพิ่นย้อยใหญ่กว้างกว้างจ้าพี่น้อง น้องสาวน้องเขยป้าอยู่เพิ่นเฮ็ดเกษตรพอเพียงจ้าพี่น้อง เฮาได้กินเฮาได้ขายพร้อมจ้า นี่ ค่ะเพิ่นปลูกหมักพริกปลูกหลายอย่างจ้ะพี่น้องป้าอยู่ก็เพิ่งเห็นครั้งแรกคือกันกับพี่น้อง FC เนี่ยแหละค่ะ ป้าอยู่สิรีวิวให้ FC ชมแล้วก็ป้าอยู่ก็ขอบคุณพี่น้อง FC สุขุสุคนเด้อค่ะทั้ง FC เก่า FC ใหม่ขอบคุณทุกการติดตามเด้อจ้ะพี่น้องค่ะป้าอยู่ขอโทษขออภัยFC ชาว YouTube ด้วยกันเด้อจ้าพี่น้องป้าอยู่บ่ ท่านได้ไปเยี่ยมเยียนเนาะจ้าเพราะว่าอันอินเทอร์เน็ตก็มีปัญหาค่ะพี่น้องเพราะว่าอยู่เมืองไทยเฮานี่ เน็ตก็บ่ค่อยดีเนาะจ้าพี่น้องป้าอยู่กับเยอรมันนะคะพี่น้องป้าอยู่ก็สิไปเยี่ยมเยือนพี่น้องชาว YouTube ด้วยกันคือเก่าเนาะเด้อจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเยี่ยมเยียนเด้อจ้านะคะพี่น้องชมสวนหมักพริกนำไปนำกันจ้าหมักพริกเบิ่งไกลๆค่ะพี่น้องหมักพริกขี้หนูกินดาบ่นี่ หมักพริกอีหยัง
อันนี้ super hot
หมักพริก super hot พะนะคะพี่น้องเผ็ดเผ็ดหมักพริกอันนี้พะซั่น super hot <laughs> สำหรับตำส้มตำพะนะ
ไอ้ตำส้มตำ
FC สั่งได้นะครับ FC
เป็นว่า FC สั่งได้เด้อพะซั่นว่า FC อยู่ไกลๆนี่ค่ะนี่อยู่บ้านขวาวใหญ่ตำบลขวาวใหญ่เด้อจ้าเด้อถ้า FC อันอยู่ในมมสหรืออยู่ไกลๆ นี่อยากอันสั่งหมักพริกเพิ่นเด้อจ้า เพิ่นเก็บส่งจ้า นี่ มีลูกค้าอันสั่งจังซี่เพิ่นก็สิมาเก็บส่งเนาะค่ะนี่เทื่อละ 3 4 5 กิโลจังซี่นะจ้าแล้วแต่ลูกค้าสั่ง
ป้าเดี๋ยวมัน เขาเมาน้ำมันบ่มีเลยติ
โอ้โหพี่น้องเบิ่งแหน่ บักพริกแม่ พูดล่ะซึบลืบอยู่อู้ตาสอนเนาะ มันบักพริกเพิ่นนะ อันนี้เป็นบักพริกสำหรับ ตำส้มตำเด้อจ้านี่ เพ่นออมบักหอยนี่ได้ใส่ยานางบ่เพ่น
Balang muss erst mal suchen.
<laughs> ว่าเดี๋ยวต้องหาก่อนพะนะโอ้ย หน่วยแดงอันเต็มอยู่หาต้องได้หาพะนะ
ไม่ไม่ no no
Oh, kleine.
<laughs> หน่วยน้อยๆพะนะ
ไม่
<laughs> ลูกโจสิไปหาเก็บเอาลูกใหญ่ๆ
สุกสุก
น้องสาวว่าเอาลูกแดงๆ
สีสุกสุก
โอ้ยลูกน้อยแต่ว่ามันสิหาเก็บลูกใหญ่ๆ
Hier, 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 ja. Oh.
เอาสี
Aber mit Stiel, oder? Ohne Stiel.
เขาต้องสีแดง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 
เอาขวนมันนำมาแล้วว่านะเอาเก็บแบบใดให้เราเบิ่งแหน่
เออเอา
Suck, suck.
สุกสุก
ผู้ใดว่างเก็บไป
Suck, suck.
โอ้สุกสุกเนี่ย
นั่นแหละโรดนั่นน่ะนั่นแหละอย่า
รถเท่าไหร่เก็บไปใช้งานนะ
ท้าตัว
Ja, ja, zeig du, mach selber ab. Kann man das, muss das mit ab? Ja, ne?
No, no, no.
No, no.
นี่
Ja, gut.
เออ good
Gut.
นี่
เต็มกำมือกันจังสิอันนั้นว่าซั่นว่า
เรียกเอาแตะหน่วยงามๆบอกเรา
แม่หน่วยงามๆหน่วยใหญ่
Kleine Schere, tschick, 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 fertig.
พาฝรั่งมาเก็บ หมากพริกจ้าพี่น้องเพิ่นว่าเอากรรไกรคันมาเก็บหมากพริกเนี่ยมันต้องเอากรรไกรมานำว่าซั่นว่า
Brauchst du lange Fingernägel.
มันบ่แม่นแนวกรรไกรหนีบ
โอ้ฝรั่ง เออลุงจอดเก็บหมากพริกเป็นอยู่ตัวนี้
ใส่
ระวังเราต้องใส่ถุงมือเด้
ป้าผู้หนึ่งมันมาหยังสิบ่ได้ที่เกสรแพ้หมด
เออ แม่แพ้แพ้หมด
มันใส่นั่นเด้ใส่เกลือแร่เสร็จ
Chip.
โอ้ยใหญ่นี่ยิ่ง ข
Die gehen hier ab.
องที่มีแอลกอฮอล์บ่ได้เลยเป็น
อืม
บ่ได้เลยถ้ามีแอลกอฮอล์
Macht sie mit Äste ab oder ohne Äste? Oh, guck, geht immer eins mehr ab.
Guck mal, ich zeige dir.
Abhetzen, ne?
So, weißt du?
Den Fingernagel.
So.
ป๊าดมันสิได้มาเก็บบักพริกในนัดเด้อนี่
Mach so, weißt du? Ab.
มื้อนี้วัน
ฝรั่งเก็บบ่เป็นอมิต
Oh!
อืม
Geht nicht. Guck mal, schade.
นี่เขาทำอย่างนี้
เพิ่นว่าคันบ่งามอันบ่งามนั่นแม่นของเพิ่นนะป๊าดเบิ่งหมากสีดาจ้ะพี่น้องมา
Die Kakao hast du verlangt abgenommen.
สีดาธรรมชาติ
Schere.
นี่บ่ถังน้ำไว้ถ้านะหดน้ำหด หมากอันนี้
Nächstes Mal sagst du Bescheid und dann nehme ich sowas mit.
อืมเดี๋ยว
Naja, ich weiß doch nicht, was ihr macht.
แหมกว่าสิได้มากิน
Ziert.
เหยียบน้ำ
หมากพริกบ่มีใบแต่ว่าดกดกพี่น้องเอ้ยไงพุ่นน่ะ เออมีแต่หน่วย <laughs> มีแต่ว่าไงมีแต่หน่วยบักพริกใบบ่มีจ้ะพี่น้อง อืม โอ้ยอยากได้ต้นยานางไปปลูกอยู่เพิ่นเฮ็ดจั่งใดสิได้เนาะ
มันแบบว่ามันโละแล้ว
อืม
มันเป็น
ปงบ่ ปงบ่
เพ่นอันนี้ก็บักเขือคืนติเพ่นนี่ เก็บเอาหน่อยเอาบักเก็บไปกินมันมีอยู่เนี่ยนะ
เขาเอิ้นกับว่าอยากรู้อยากไป
เอาบ่ตะไคร้ ก่อใหญ่
ว้าละมักพริก มันซ่อนเนาะจ้ะมีแต่ลูก
ตายตายตายหมักซีดา
ฝรั่งเก็บ <laughs> เก็บบักพริกเก็บ แพ
Verlangt braucht eine Stunde.
ลุงจอดไว้เก็บบักพริกซ้ำนี้ เออเก็บเป็นชั่วโมงจังได้ซ้ำนี้พะนะคะพี่น้องนะ อัน
Ich nehme nur die helle, die mir im Auge wehtun, weißt du?
นี่คือ
Vorschlagen oder was?
ตะไคร้ตะไคร้ตะไคร้
Ja?
อื เอ๊ะตะไคร้แม่พี่น้องมีตะกอใหญ่ๆเบิ่งแหน่ พู้นน่ะ ตะไคร้นี่เพิ่นก็ปลูกขายเด้อจ้าเด้อนี่ นี่เพิ่นอันเอาไว้ถ้าทำพันธุ์เพิ่นสิขยายเนาะจ้า แต่ว่าคันมีคนซื้อเพิ่นก็สิขายจ้าพี่น้องนี่บักฮุ่งก็กำลังปลูกเนาะจ้า โอ้ต้นมะเขียบ เดี๋ยวนี้มันร้อนนะจ้าพี่น้องก็เลยบ่ทันได้ขยายเนาะจ้าเดี๋ยวให้ ฝนลงนะจ้าเพิ่นสิขยายปลูกนี่ล่ะเต็มสวนนี่ล่ะจ้าพี่น้อง เพิ่นเฮ็ด สวนเกษตรพอเพียงจ้าป๊าดมะเขือคืนจ้าพี่น้อง สุกเต็มต้นเลย ตะไคร้ไหม ซ่อนตะไคร้มีตะกออัน ใหญ่ๆให้นี่ มะละกอ
ไอ้มีหัวอาหารบ่เขามาเอา
หมักทั่วอันนี้ว่ายแล้วจ้ะหมักทั่วเพิ่นปลูกเนาะค่ะมันก็ว่ายไปแล้ว เก็บมะเขือจ้ะ นี่ลูกนี่ บ่ล่ะพี่น้องปาดมะเขือ ปืดบ่ล่ะ มะเขือสิเอาไปกินกับส้มตำ จ้ะ แม่นอีหยังหยาบๆอยู่น่ะ อ๋อติ
น้ำมันใบบักขามมันลงก็เลยเป็นสีดำ ตาเห็นก็บ่ดำ
โอ้ใบไม้ลงแล้วมันเหม็นน่ะน้ำ เหม็น
บ่แม่นมันบ่เหม็น
อีกโซนหนึ่งจ้าหมักพริก โซนนี้หมักพริก รุ่นใหม่เนาะจ้าบ้างว่าได้เก็บนะจ้าพี่น้องนี่ก็หน่วย
Ja, guck mal hier.
ปาด
Ja,
ยะ
wirklich.
โอ้โห พูดล่ะ หมากซาบลาบหมากดกดกพี่น้องเบิ่ง ค่ะ หมากพริกรุ่นนี้นี่อันเพิ่นยังบ่ทันได้เก็บเนาะจ้าเพิ่นยังบ่ทันได้สุกนี่เขา เบิ่งนั่นเห็นไหมคะพี่น้อง
พริกรุ่นนี้เริ่มเก็บแล้ว
ติ แต่ว่าเพิ่นว่าเริ่มเก็บแล้วค่ะพี่น้องเขาเก็บเพิ่นว่าเก็บลูกสุกไปหลายแล้วเพิ่นนะ
เก็บออกไปหลายแล้ว
โซนที่เขาเก็บเมื่อกี้เนาะจ้าเพิ่นเก็บอีกรุ่น มา
Der Dings ist offen, ne? Der halbe Markt habe ich gesehen.
กล้วยอันนี่บอกกล้วยพันธุ์เขี้ยใหญ่ๆเห็นบ่เพิ่นบักแตงไทยเบิ่งค่ะพี่น้องแตงไทยสุกลูกใหญ่เลยบ่เออลูกนั่นเป็นตะลูกนี้ยังแข็งอยู่เว้นยังเหมือนนั่นนี่
ว่านั่นล่ะไอ้
Hast du eine? Hm?
จ้ะนิ่ม
เดี๋ยวสิเบิ่งเด้อเนี่ย
Der langt schon.
Ja, der lang. Nächstes Mal. อ่ะ
Zack, ab, guck.
ว้าดบักแตงไทยพุ่นนะครับพี่น้อง อ่ะ เออ
นี่
เป็นไงสบายดีตา
เออ สบายดี
สบายดีครับ
โอ้ อยู่ดีสบาย สบาย โอเค
โอ้ยังแข็งแรงอยู่เนาะเป็นไงสวยเนาะ
โอ้ยก็เฮ็ดไปจังซั่นล่ะ
บักแตงอันนี้ซื้ออยู่ปุ่นบ่อันบ่แซ่บบ่แซ่บมันบ่เขา
โอ้ยบางหันหน่วยกกมันหัน
บ่สุกบักแตงไทยนี่มันสิหอมหวานนะแม่
กินจนว่า
เออ
ข่อยบ่ใส่น้ำตาลไปกิน
เออนั่นแหละ ใส่ตู้เย็นกินเย็นๆนะแล้วมากินผลไม้อีหยังก็มาผลไม้บ้านเฮาบ่น่ะมักพริกปื๊ดพี่น้องอดซ้อนน้ำปลาอยู่บ่จ้าพูดอะ
Ist irgendwie verwandt, oder?
มักพริกดกดกต้นนั้นก็พ่อต้นนั้นจ้ะพี่น้องพูนต้นพูนก็คือกันพูดอะค่ะพี่น้องไปพูนแม่นหมดนะจ้ะนี่เพิ่นอ่านปลูกขายผู้ใดสนใจก็สั่งได้เด้อจ้าเด้อบ้านขวาวใหญ่ ตำบลขวาวใหญ่จ้า
Da war noch mehr von denen. Da irgendwo da, die kleinen.
โอ้ยมีแต่ผักหอม ไปใส่ เดี๋ยวมาโลหน่อย
Ich hab keine Brille auf.
Unterschied. Unterschied, ja.
Sie sieht aus wie Indianer.
Ja, schon gut. มองไปกินสม
Ah, da ist auch hinter denen. Oh, da sind die, guck, Graureihe.
โอ้มะม่วงมดแดง
แต่ขอเอาน้ำมาใส่ให้มันเกลี้ยงมันแบบ มีทางไงล่ะ
เอาแล้วลูก
ป้าดพวกนั้นไหมเพชร <laughs> พูดนะ ป้าดต้นนั่นมักม่วงอีหยังต้นนั่นคือดกแต่ พูดมักม่วงคนละพันธุ์มะฮะ
มันเป็นคนละรุ่นเนาะ
Salz oder was?
Ja, ist Salz.
เล่าไอ้น้ำมาเลี้ยงมดแดงเลย
Moment, ich mach die. พี่น้อง พี่น้องเอ้ยบักม่วงไหม อุ้ยอ่อนซ้อนเด้นี่ โอ้ดะ มาสวนนี่มีทุกอย่างเลยค่ะพี่น้องได้ทุกอย่างเลยจ้ะ
Kann man
นี่ das ist Ameise, groß, hast du gesagt. พี่น้องมะเขือมีแต่โหงามมึงเนี่ย
เดี๋ยวพามานี่ก่อนนะ ทำคอนเทนต์ก่อน บางทีนี่เขาเก็บซ้ำนี่เก็บเอาไว้
โอ้ยบักพริกจ้ะพี่น้อง เห็นปะว้าบักพริกดิบ
บางทีต้องเก็บ
พริกอันนี้เก็บมาแต่พอกินนะจ้ะนี่ เนี่ยไปพาพี่น้อง FC ไปเก็บบักพริกเก็บผักเนาะจ้าอยู่สวนน้องสาว สวนน้องสาวมีทุกอย่างจ้ะพี่น้องนี่สวนเกษตรพอเพียงเนาะจ้าทั้งได้กินทั้งได้ขายนะคะพี่น้อง เลือกกินเท่ากับเก็บขายจ้า ขอบคุณพี่น้อง FC สุขุสุขคนเด้อค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณทุกการติดตามทั้ง FC เก่า FC ใหม่เด้อจ้าพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้า